เบื้องหลังผลงานด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ทำให้โลกตะลึง ท่ามกลางบรรดาแบรนด์เครื่องจักรก่อสร้างในโลก แบรนด์เครื่องจักรก่อสร้างของจีนกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และ Zoomlion ยิ่งกลายเป็นหนึ่งในตัวแทนที่โดดเด่นและไม่อาจมองข้ามได้ เป็นผู้นำแถวหน้าในอุตสาหกรรม โดยแรงผลักดันการเติบโตที่แข็งแกร่ง และเป็นผู้นำการพัฒนาอัจฉริยะ ในฐานะตัวแทนชั้นนำของบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์ระดับไฮเอนด์ของจีน Zoomlion ซึ่งแต่เดิมคือสถาบันวิจัยเครื่องจักรก่อสร้างฉางซา ได้ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบ ปีของการพัฒนานวัตกรรม Zoomlion ค่อยๆเติบโตเป็นองค์กรระดับโลก จากแหล่งกำเนิดของเทคโนโลยีเครื่องจักรก่อสร้างของจีน กลายมาเป็นผู้กำหนดมาตรฐานสากล และบริษัทเครื่องจักรก่อสร้าง ห้า อันดับแรกของโลก Zoomlion ดำเนินธุรกิจหลักในการวิจัย พัฒนา และผลิตอุปกรณ์ไฮเทค เช่น เครื่องจักรก่อสร้าง และเครื่องจักรกลการเกษตร สินค้าชั้นนำของบริษัทครอบคลุมผลิตภัณฑ์ สิบเอ็ด หมวดหลัก เจ็ดสิบ ซีรีส์ และมีมากกว่า หกร้อย รายการ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Tower Crane ของ Zoomlion มีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับหนึ่งของโลก และอันดับหนึ่งของอุตสาหกรรม รถโม่ผสมคอนกรีต และรถเครน มีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับสองของอุตสาหกรรม มีการเปลี่ยนแปลงเชิงลึกจากการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณ เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ และได้บรรลุการพัฒนาคุณภาพระดับสูง Zoomlion ยืนหยัดที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมตนเองอย่างต่อเนื่อง และขยายขอบเขตการสำรวจเทคโนโลยีที่ยังไม่มีคนเข้าถึง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา ได้สานต่อโครงการผลิตภัณฑ์ สี่จุดศูนย์ อย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เคร่งครัด สี่ ข้อ คือ เทคโนโลยี คุณภาพ ต้นทุน บริการ มุ่งเน้นการทำผลิตภัณฑ์อัจฉริยะ ทำให้อุปกรณ์เครื่องกล รับรู้ได้ มีสมอง คิดเป็น ทำให้เครื่องจักรกล วินิจฉัยเอง ปรับตั้งเอง และปรับตัวเองได้ ในฐานะกลุ่มธุรกิจหลักเชิงยุทธศาสตร์การพัฒนาของ Zoomlion บริษัท Zoomlion เอิร์ธมูฟวิง แมชชินเนอรี จำกัด ได้ขยายแนวคิดทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ สี่จุดศูนย์ โดยติดตามแนวโน้มการพัฒนาแบบอัจฉริยะ การเชื่อมต่อสรรพสิ่งอย่างใกล้ชิด และนำเทคโนโลยีการควบคุมระยะไกล ห้าจี มาประยุกต์ใช้กับรถขุดอย่างสมบูรณ์ ขณะเดียวกันเทคโนโลยีต่างๆ เช่น ระบบนำทาง ทู ดี และ ทรี ดี ระบบแยกแยะแบบอัจฉริยะ และการทำงานแบบอัจฉริยะของรถขุดก็ค่อยๆสมบูรณ์แบบ ด้วยเทคโนโลยีคุณภาพสูงหลายรายการ ผลิตภัณฑ์ซีรีส์ อี เท็น รุ่นใหม่ ได้เปิดตัวในงานแสดงสินค้าบอลมาไชน่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เซี่ยงไฮ้ ผลิตภัณฑ์รถขุดซีรีส์ G รุ่นใหม่ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ บนพื้นฐานของรถขุดไฮดรอลิกตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ตันถึง สามร้อย ตัน รถเกลี่ยดินตีนตะขาบ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในกองทัพ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแบ่งย่อย บริษัท Zoomlion เอิร์ธมูฟวิ่ง แมชชินเนอรี จำกัด ได้คิดค้นและสร้างผลิตภัณฑ์หลัก เช่นซีรีส์ฮีโร่เหมืองแร่ และราชาแห่งงานดินอย่างพิถีพิถัน เป็นผู้นำยุคใหม่แห่งอัจฉริยะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา บริษัท Zoomlion เอิร์ธมูฟวิ่ง แมชชินเนอรี จำกัด ได้ขยายตลาดการขายอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทได้เข้าสู่งานก่อสร้างทั่วโลก ถือเป็นผลิตภัณฑ์อัจฉริยะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และประหยัดที่สุดสำหรับลูกค้าทั่วโลก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัท Zoomlion เอิร์ธมูฟวิ่ง แมชชินเนอรี จำกัด ได้เติบโตอย่างรวดเร็ว ยอดขายผลิตภัณฑ์พุ่งขึ้นถึง สิบ อันดับแรกของอุตสาหกรรม และรักษาแนวโน้มการเติบโตอย่างรวดเร็วในตลาดจีนและตลาดต่างประเทศ ผลิตภัณฑ์รถขุดขนาดใหญ่ สามสิบหก ตันขึ้นไป มีผลงานโดดเด่นในตลาดระดับภูมิภาค เช่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้ และจีนตอนเหนือ ผลิตภัณฑ์รถเกลี่ยดินครองสามอันดับแรกทั้งในประเทศจีนและตลาดส่งออก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลิตภัณฑ์รถขุดคันแรกได้เปิดตัวจากสายการประกอบรถขุดขนาดใหญ่และขนาดกลาง ในนิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะ Zoomlion หลังจากผลิตภัณฑ์ตัวแรกเปิดตัวอย่างประสบความสำเร็จ โรงงานสาธิตซึ่งเป็นที่สนใจของทั้งประเทศแห่งนี้ก็ได้เผยโฉมต่อหน้าสาธารณชน นิคมอุตสาหกรรม Zoomlion ตั้งอยู่ในเขตไฮเทคนครฉางซาประเทศจีน และกำหนดตำแหน่งให้เป็นฐานอุตสาหกรรมเครื่องจักรก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีผลิตภัณฑ์ครบถ้วนที่สุดในโลก โดยโครงการครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ เงินลงทุนรวมประมาณ หนึ่งแสนล้านหยวน ผสานรวมเทคโนโลยีระดับโลก และผลิตผลิตภัณฑ์ระดับโลก นิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะ Zoomlion กำลังจะถูกสร้างเป็นนิคมที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเป็นอัจฉริยะชั้นนำระดับโลก ในฐานะที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมอัจฉริยะกลุ่มแรกที่สร้างขึ้นในนิคม ส่วนการผลิตเครื่องจักรขุดเจาะแบบอัจฉริยะ ส่วนการผลิตเครื่องจักรขุดเจาะแบบอัจฉริยะ ถือเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดการผลิตอัจฉริยะของ Zoomlion โดยโครงการนี้ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสอง ไร่ ประกอบด้วยโกดังวัสดุ โรงเชื่อม โรงกลึง โรงสี และโรงประกอบ มีการวางแผนที่จะสร้างสายการผลิตอัจฉริยะ ห้า เทคนิค รวม หกสิบ สาย มีเครื่องมือกลสำคัญมากกว่า สี่ร้อยเก้าสิบ เครื่อง และอัตราการเก็บข้อมูลเครื่องมือกลสำคัญอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน มีการใช้หุ่นยนต์อุตสาหกรรมการตัด ขนย้าย เชื่อม และพ่นสี รวม สี่ ประเภท ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ เครื่อง ซึ่งได้ใช้เทคโนโลยีชั้นสูง เช่น ปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีการมองเห็น ยกระดับอัตราทำงานอัตโนมัติของสายการผลิตนี้ขึ้นมาก หลังจากส่วนการผลิตสร้างเสร็จ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้ ยี่สิบห้าเป ปอร์เซ็นต์ กำลังการผลิตของรถขุดแต่ละประเภท ห้าหมื่น คันต่อปี และมีมูลค่าสูงถึง สามหมื่น ล้านหยวนต่อปี โดยเฉลี่ยแล้วทุกๆ หก นาที สามารถผลิตรถขุดได้หนึ่งคัน เทคโนโลยีล้ำหน้า แผนล้ำหน้า ระบบนิเวศล้ำหน้า เป็นปีแห่งการก้าวไปข้างหน้า ในการก่อตั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องจักรก่อสร้างระดับโลก บริษัท Zoomlion เอิร์ธมูฟวิง แมชชินเนอรี จำกัด ใช้นิคมอุตสาหกรรมอัจฉริยะ Zoomlion เป็นจุดเริ่มต้น มุ่งเน้นที่ผลิตภัณฑ์ ช่องทางการขาย และการผลิตอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นจิตวิญญาณแห่งการขุดเจาะ คว้าโอกาสใหม่แห่งการผลิตอัจฉริยะ วิจัยเชิงลึกในหัวข้อการพัฒนาคุณภาพสูง สร้างบรรยากาศความร่วมมือ ได้ชัยชนะร่วมกัน นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม บริการที่จริงใจ ทัศนคติที่เปิดกว้าง จับมือกับท่าน ออกเดินทางครั้งใหม่ ไปสู่อนาคตอันสดใส